สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับอ่าคุณยายสุพรนะครับคุณยายสุพร
สุพรค่ะ
อ่าฮะนามสกุล
ทิมทัศน์
ทิมทัศน์นะครับคุณยายนี่เป็นคุณแม่ของพี่สา
เป็นแม่ค่ะ
อายุแปดสิบสี่
แปดสิบสี่แล้วค่ะ
โอ้โห เมื่อสักครู่นะครับที่เราไปเยี่ยมคุณปานพี่ปานมาแล้วก็จากพี่ปานก็มาหาคุณแม่นะครับดูสิครับคุณแม่เนี่ยอายุแปดสิบสี่ปีซึ่งก่อนหน้านั้นนะคุณแม่มีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นคนชราแต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกแย่ก็คือเราดูแลพี่สาวดูแลแม่มาตั้งแต่พ่อเสียในสิบเก้าเดือนแต่แล้วแม่จำพี่ไม่เคยได้เลย
ครับ ครับ จำไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยว่าคนนี้คือใครชื่ออะไร
โอ้โห
ในขณะที่จำคนอื่นได้จำชื่อคนนึงคนนี้ได้แต่จำพี่ไม่ได้
ครับ
สิบเก้าเดือนก็ป้อนข้าวอาบน้ำให้กันอยู่อย่างนี้
เออแปลกมากเลยแล้ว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 หลังจากนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับ
ค่ะ ก็พอดีพี่ได้ดีไปมาเมื่อตอนประมาณปลายเดือนก็ไปรับของมาให้กับพี่ปานค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยลองมาแบ่งให้คุณแม่ทานวันละเม็ด
ครับ
แม่กินไปประมาณสิบเม็ด
สิบเม็ดคือสิบวัน
สิบวัน
ครับ
คือไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วก็เมื่อวานก็ไปคุยกับเขาเล่นๆว่าแม่จำได้ไหมใครคือคุยอย่างเงี้ยเป็นปกติ
ครับ ครับ
แต่ครั้งนี้แม่ตอบว่าจำได้สิเนี่ยลูกสาวไง
โอ้โห
ชื่ออะไรชื่อต้อยไงเขาก็จำได้ปรากฏว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าแม่เกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นเรื่อง
ครับ
เรื่องบังเอิญ
ครับ
ตอนเช้าตื่นมาก็เลยเทสวิธีการเดียวกันอีกแล้วก็ให้น้องข้างบ้านมาทำวิธีการเดียวกันอีกเขาก็พูดคำเดิมเขาจำได้
ครับ ครับ
รู้ว่าใครเป็นใคร
อ๋อ
เริ่มมีอาการยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นขึ้น
ครับ ครับแล้วทานมาแค่สิบวันสิบวันยังได้ผลขนาดนี้
สิบวัน ใช่
จำชื่อได้เรียกชื่อได้
ใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดว่าผมแนะนำนิดนึงนะครับให้พี่สาเนี่ยพี่สาเนี่ยคือจริงๆนะถ้าคุณแม่เรียกเนี่ยคือเรียกคุณต๋อย
ใช่ค่ะ
เรียกต๋อยแต่ว่าชื่อสานี่ก็เป็นชื่อที่คน
เป็นชื่อเล่นที่เพื่อนๆเล่นเรียกกัน
ชื่อเล่นที่เพื่อนเรียกเรียกกัน นะครับแต่คุณแม่ก็จะเรียกว่าคุณต๋อยนะครับพี่สาครับ
ค่ะ
ต้องทานเป็นไปได้นะให้ทานสี่เวลาเลย
ค่ะ
เช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน
ค่ะ
มื้อละเม็ดนะครับมื้อละเม็ดนะครับจะได้ผลมากกว่านี้นะครับลองดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ได้ผลยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไป
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับอันนี้มอบให้กับทางพี่สาด้วยนะครับผมครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็อันนี้มอบให้กับคุณแม่นะครับคุณยายนะครับรับด้วยนะครับโอเคครับครับขอให้หายเร็วๆนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ D-Braime ของบริษัทเรา D-Network Worldwide ที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆนำเข้าจากประเทศอินเดีย เป็นลิขสิทธิ์แต่เจ้าเดียวในประเทศไทย สิ่งดีๆ แบบนี้แหละครับ ที่เราจะช่วยสรรสร้าง เยาวชนและผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องสมองให้ดีขึ้น ทั่วทั้งแผ่นดินนะครับ D-Braime ของเราจะครองตลาดครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ